สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับในช่อง Free Mind นะครับวันนี้จะพูดถึงเรื่อง ถ้าจะกราบไหว้อธิษฐานขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ อยู่บ้านกราบไหว้ตัณหาตัวเองดีที่สุดนะครับ นะคือจริงๆแล้วจะบอกเลยว่า ทุกวันนี้นะมันมีแต่ การอธิษฐานขออ้อนวอนขอร้องขอนะครับต่ออะไรก็ตามอะไรก็ได้อะไรเงี้ยนะ จนกลายเป็นว่าไม่สนแล้วว่าจะเป็นอะไรนะครับนะแล้วทีนี้คือบางทีวัดวาศาสนาทั้งหลายก็ตามหรือว่า พวกวิชาวิชาทั้งหลายก็สร้างกิมมิคสร้างจุดขายอะไรขึ้นมา อุปโลกรูปปั้นหาเหวอะไรก็ไม่รู้นะให้มากราบไหว้ สุดท้ายคือคือเพื่อให้คนมาขอ แต่คือขอเนี่ยเหมือนก็ก็หวังเงินทำบุญนั่นแหละนะ มันก็เลยกลายเป็นว่าศาสนากลายเป็น จุดที่สนองตัณหาให้ผู้คนทั้งหลาย นะแทนที่ เรียกว่าคลายทุกข์ให้ คลายหลงให้ นะจบหลงให้ <laughs> ก็เลยกลายเป็นว่าแข่งกันสนองตัณหาผู้คนนะครับ ทีนี้คือคนสมัยนี้เลยเข้าวัดแบบ เข้าไปไหว้ตัณหาตัวเอง นะฮะ ไหว้ตัณหาตัวเองครับนะคือกราบไหว้นี่ก็คือ ไปเพราะว่าอยากให้มี ใครก็ได้นะครับเห็นตัวไม่เห็นตัวก็ตามมาสนองตัณหาให้หน่อย นะครับซึ่งพุทธองค์ นะหรือว่าองค์มหาบารมีทั้งหลายเนี่ยที่แบ่งภาคส่วนออกมาโปรด ท่านไม่เคยสนองใครนะครับนะก็มีแต่สรรพสัตว์เนี่ยสนองกันเองเห็นใช่ไหม อ่าก็คือ ตามวัดต่างๆไปดูดิ ก็ไปเพื่อขอใช่ไหม อ่าแล้วก็ตอนนี้คือวัดยิ่งวิปริตผิดเพี้ยนเข้ามาใหญ่เลยสร้างรูปปั้นนั่นนู่นนี่ขึ้นมาอุปโลกขึ้นมานะครับก็ขอ <laughs> ซึ่ง ก็กราบไหว้ตัณหาตัวเองอยู่ที่บ้านเลยง่ายกว่าไม่ต้องเดินทางให้ลำบากนะครับนะ กราบไหว้เลย <laughs> เป็นศาสนาใหม่ไหมตัณหาเนี่ยนะ เออมันก็เลยกลายเป็นว่า ศาสนาก็เลยถูกปิดบังคือศาสนาไม่ได้เสื่อมโดยตัวศาสนาเองนะ เออศาสนาเสื่อมเพราะคน คนที่มันหลงเข้าใจผิดเนี่ยคนที่เข้าเป็นหลงสนอง ผู้คนทั้งหลายนะครับนะมันก็เลยกลายเป็นว่าตัณหาทั้งหลายก็ปิดบังเนื้อหาสัจธรรมที่แท้จริง ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับรูปลักษณะของวัดหรืออะไรเลยรูปปั้นอะไรทั้งทั้งหมดอะนะไม่เกี่ยว เข้าใจไหม เออแต่ทีนี้คือพอคนมันอยากได้สิ่งจับต้องได้ปุ๊บคนก็ไปสนองก็คนเหมือนกันคนสนองคนนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าก็ตัณหาก็เลยปิดบัง ไปหมดแล้วกลายเป็นศาสนาแห่งตัณหาของผู้คน นะครับ ขอจากอะไรก็ได้ถึงแม้ว่า สิ่งเหล่านั้นจะเป็นสัญญาปีศาจ นะหรือว่า ลงสนองตัวเองแบบสุดโต่งอ่ะใช้คุณไสยมนต์ดำคาถาคมสุดท้ายเข้าตัวเอง นะครับคือทุกอย่างมีต้นทุนหมดแหละนะอย่าคิดว่าขอไปแล้วได้หูได้เหรอ นะแต่ตอนที่โดนเอาคืนไม่เห็นมาบอกเลยใช่ไหม มัวแต่จุกอยู่ในมุมมืดของตัวเองอย่างเงี้ย <laughs> นะครับ คือกราบไหว้เราระวังหน่อยนะเพราะว่า พวกนี้อุปโลกสร้างรูปปั้นนั่นนู่นนี่ขึ้นมารูปร่างแปลกๆอะไรก็ตาม นะพวกนี้มัน บางทีภาคมืดภาคมารซาตานนะครับ นะมันต้องไปกราบไหว้ขออะไรไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นสัญญาปีศาจนะ เหมือนคุณจะได้นะแต่ว่าพวกนี้เขาไม่ได้ให้ฟรีอยู่แล้วนะครับเขาเอาคืนใช่ไหม เออนั่นแหละ โอเคเนาะมันก็ กลับ กราบพระก็กราบแบบว่างๆไว้กราบแบบไม่เอาอะไรนะครับกราบทิ้งเลย กราบทิ้งกราบเองเลย นะครับนั่นแหละที่มันคลายออกนั่นแหละคือ เนื้อหาของพระรัตนตรัยเลยนะครับกราบแบบว่างๆไว้นะ เออกราบแบบไม่ต้องขออะไรเนี่ยนะว่างๆไปนะครับ พอมันคลายจากความเป็นจิตทั้งหลายอ่ะคลี่คลายสบายใจ มันคือความไม่ติดขัดข้องคาเวลาทำอะไรไม่ติดขัดข้องคามันก็ดีอยู่แล้วใช่ไหมถูกไหม เออ แต่อย่าหลงไปสนองตัณหาตัวเองเยอะ เกินไป เดี๋ยวมันจะสะดุดขาตัวเองล้มนะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันเนาะอืมแค่นี้เตือนเตือนไว้นะครับเพราะว่ามันมีกับดักเยอะเหลือเกิน นะวายอะไรก็ <laughs> ไม่รู้ สมัยนี้นะแต่ว่าสุดท้ายก็คือ ไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ตามเนี่ยเนื้อหาจริงๆคือกราบไหว้ตัณหาตัวเองทั้งหมดแหละเนาะ โอเคนะครับจบละเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ